สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ The Mask Singer นี่นะครับ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงแบบนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตั้ม Auto Lift Tech นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นรถยนต์ All New Camry นะครับ คันนี้เข้ามาที่ Auto Lift Tech นะครับ เข้ามาอัปเกรดเป็นชุด Android ครับ Interface Android ตรงรุ่นนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟเลยข้อดีนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ไม่มีไม่มีคำว่าหมดประกันแน่นอนนะครับ เพราะว่า plug plug in อย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานกันเลยดีกว่าว่า All New Camry คันนี้นะครับ ติดตั้ง Interface Android เข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับไปตามผมมาเลยครับ อ่าเชิญเข้ามาในรถนะครับ อันนี้คือจอเดิมของรถ All New Camry นะครับ เราจะสังเกตว่าก็คือฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันเดิมอยู่ครบหมดทุกอย่าง ทีนี้เนี่ย ถ้าเราต้องการจะเล่นจอตัวนี้ให้เป็น Android เนี่ยนะครับ เราเริ่มต้นที่กดปุ่มเมนูค้างไว้อย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ จอจะตัดเข้ามาที่หน้าตาแบบนี้นะครับ แต่ว่าเสียงยังคงเป็นวิทยุเหมือนเดิม ให้เรากลับไปแล้วก็ไปเลือกเป็นโหมดอ่าซอสนะครับ ของเสียงเนี่ยให้เราเลือกให้เป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อย่างนี้นะครับ เราก็กดปุ่มเมนูค้างไว้อย่างนี้ครับปุ๊บนี่ครับโอเค อันนี้คือหน้าตาหลักของจออ่า Interface Android นะครับใน Camry นะครับ ก็จะมี Music มีวิดีโอ ในฟังก์ชันในส่วนของออฟไลน์ก็คือมีจัดเต็มหมดเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของแอปออนไลน์นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับนี่เข้ามาก็จะพบหน้าตาแบบนี้นะครับ มี Play Store นะครับ สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้นะครับ มี YouTube มี Google Map นะครับ เดี๋ยวเราทดสอบนะครับนี่ Google Map นะครับ interface ตัวนี้นะครับรองรับระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัว Google Map นะครับ เดี๋ยวลองไปดู YouTube กันบ้างนะครับนี่เราเข้าไปที่แอปนะครับ เป็น YouTube นะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะฮะ YouTube ก็ลื่นมากๆนะครับ อันนี้คือใช้จอเดิมเลยนะครับ เพียงใส่กล่องเพิ่มเข้าไปไม่ต้องดัดแปลงมากนะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ The Mask Singer นี่นะครับ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงแบบนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับนี่ครับ เราลองกดขึ้นมาดูสักหนึ่งช็อตแล้วกันนะครับ เรามาดูความลื่นไหลของตัว interface นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนมานี่นะครับ ก็ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับนี่เห็นไหมครับ
วันนี้เครียดไงเครียดต้องแข่งขันนะครับ คนแรกครับราศีพิจิกจะใช้เพลงมะลึกกึกกึ๋ยจากนาตาลีครับถ้าพร้อมแล้วปรบมือให้ราศีพิจิก
โอเค ก็ในส่วนของออนไลน์นะครับ ก็จะเป็น YouTube Google Map เนาะก็คือ option เต็มนะครับ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันเดิม ฟังก์ชันกล้องถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าเกียร์ถอยหลังดูนะครับ ภาพก็จะตัดมาเป็นกล้องถอยหลังเช่นเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็เรียกได้ว่า interface Android เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับรถยนต์ All New Camry คันนี้นะครับ ก็หากลูกค้าสนใจงานติดตั้งแบบนี้นะฮะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Auto Lift Tech นะฮะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube หรือว่า ไลน์ หรือว่าโทรตรงก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมรีวิวคันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ